วันนี้อยากจะชวนทุกท่านมาดูวิธีการทำข้าวบริยานีสามสี สูตรต้นตำรับจากประเทศอินเดียกันค่ะ ส่วนผสมพร้อมวิธีการทำกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เติมน้ำมันลงไป ตามด้วยใบกระวานกล้านพลู อบเชย ลูกกระวานเขียว ผัดให้เข้ากันนะคะ กระเทียม แล้วก็ขิงซอย หอมใหญ่สับหยาบ ผักชีสะระแหน่ซอย แล้วผัดให้กลิ่นหอมอบอวน เมื่อทุกอย่างส่งกลิ่นหอมแล้ว ตามด้วยไก่ ไก่ที่เราใช้เนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามกิโลครึ่งค่ะ ผงข้าวหมกไก่ นมสด หนึ่งถ้วย น้ำตาล เกลือ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง จากนั้นเติมน้ำและคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนตุ๋นไก่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ปิดหม้อ แล้วก็ปรับเวลาไปที่ สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยว สิบ นาทีเรามาดูกันนะคะ ติ้ง ครบแล้ว สิบ นาที หม้อแรงดันนี้นะคะ จะต้องรอลูกลอยลงก่อน จากนั้นเรามาเปิดหม้อกันเลยค่ะ โอ้โห ไก่ สิบ นาทีนุ่มมากๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตักไก่ออกค่ะ เพื่อจะได้นำข้าวนี้มาหุงต่อ ข้าวที่เราใช้นะคะ เรียกว่าข้าวบัสมาตีค่ะ เป็นข้าวจากประเทศอินเดียที่มีลักษณะเรียวยาวกว่าข้าวไทยเราค่ะ จากนั้นนะคะ เติมเนย สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าสีเขียว มะนาวอบแห้ง แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ทีนี้เราจะมาทำการหุงข้าวนะคะ ใช้เวลาหุงข้าวเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ เมื่อครบเวลา สิบ นาทีแล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าน่าทานขนาดไหน นี่เลยนะคะ ลักษณะของข้าวบัสมาตี เม็ดเขาจะเรียวยาวสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือสีผสมอาหาร ซึ่งนี่ไม่เป็นสารเคมีนะคะ เพราะนำเข้าจากประเทศอินเดีย เราจะใส่สีแดงกับสีเหลืองค่ะ จากนั้นนะคะเราจะคลุกทุกอย่างให้เข้ากัน โดยเทนะคะ ลงไปในถาดค่ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เราจะนำข้าวเนี่ยนะคะ มาตกแต่งด้วยไก่ที่เราทำการตุ๋นเอาไว้ช่วงต้น วางไก่ให้สวยงามนะคะ แล้วก็โรยถั่วลันเตา จัดหอมใหญ่ แล้วก็มีเซตผักด้วยค่ะ นี่ใส่ลูกเกดกับถั่วลันเตาเข้าไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ข้าวบริยานีสามสี มาถึงขั้นตอนที่อยากทำที่สุด นั่นก็คือการชิม มาฟังกันนะคะ อร่อย ดูจากใบหน้าก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าอร่อยขนาดไหน จบการรีวิวค่ะ